อ่ะนะวันนี้ก็จะเข้ามาอัดปืนลูกซอง ให้ เนื่องจากเห็นคลิปที่มายาลาบทำลงไปแล้ว มีคนเสียงตอบรับมาดีมากนะครับเสียงตอบรับอย่างท่วมท้นเลยนะฮะมาโคแน่ๆไอ้สัตว์มาโคแน่นอน100%ไอ้เย็ดเป็ดมึงก็โชว์โง่ได้อีกน้อยชิบหายมึงบอกว่ามึงมาโคแล้วมึงรู้อ่ะทำไมเวลากูเดินซ้ายหน้าทำไมกูจะกดไม่ได้เฮียเนี่ยนะเนี่ย ทำไมกูจะกดไม่ได้กูก็กดซ้ายก็เดินยิงสับได้เนี่ยนิ้วกลางไว้ทำเฮียอะไรเป็นสัตว์เอาไว้แยะอย่างเดียวไงสัตว์ แม่เจ๊ เฮียนิ้วกลางกดไปเนี่ยคิวๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ใครใช้อาขาวอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ
ขาวนี่ไงโอเม
เดี๋ยวเล่นซอยหนึ่ง
โอเมซ่า
เดี๋ยวจะให้ดูว่าไอ้ที่มันสับเร็วเนี่ยมันมีวิธียังไงนะ
พี่
ไปเอ้ย
พี่หนึ่ง
โอ้แท่นแตกแท่นแหก
แล้วปืนกันไหม
เฮ้ยเฮ้ยตาไปตรงไหนเนี่ยเฮ้ย
มีบัก
มีบ้างเหรอ มีโปรดูระเบิดไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเดินวิ่งหาระเบิดมึงสี่ตัวเลยวะไอ้สัส
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เฮ้ยมีเสียงปิ๊บเมื่อกี้มีเสียงปิ๊บเมื่อกี้มีเสียงปิ๊บ
โดนแล้ว
ขวัญเอ้ยขวัญ
ไม่ได้ยินเสียง
เอ้าไอ้เหี้ยกูตายฮะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ปืนใครวะไอ้เดี๋ยวเมื่อกี้ปืนอะไรวะเหมือนเห็นว่าเหมือนไอ้ฟาร์มาร์ลายพรางอะเมื่อกี้เนี้ย
ไม่เห็น
ของใครวะของใครวะ
ฮัลโหลพี่ครับสวัสดีครับผมมาแล้วครับ
ใครมาเออ
ไม้ครับ
พูดจริงนะพี่เมื่อกี้ทีมผมนั่งอยู่บักกันทั้งทีมอ่ะ
บอกให้เอาซองมาสัส
เอ้ยกูลืมตาแล้วนะเอ้ยกูเจ็บหัวแรงอ่ะ
ไอ้เย็นชอบเล่นสไนได้ไหมเอา
จะให้ดูนะว่าไอ้ที่มันสับกันเร็วๆเนี่ยมันมีวิธียังไงนะคือเขากดค้างใช้วิธีกดค้างไปเลยนะฮะคือ magazine เนี่ยผมใส่ไปแล้วเนี่ยเต็มกระสุนก็จริง10นัดเนี่ยแต่มันจะหมดไวมากวิธียิงก็คือเรากดคลิกครั้งเดียวนะคลิกค้างเอาไว้แล้วแค่สับปืนนั้นนะเดี๋ยวคอยดูนะครับผม
พี่แม็กกดซีไฟมาโหโคตรเสียงเลยเหลือ8
โอ้ยพี่รีวิวเจ็บอาจ
ยาวสามยาวสาม
ถ้ารู้ตัวว่ายิงไม่โดนก็ค่อยสับให้เร็วขึ้นนะให้มันไม่โดนนะให้มันไม่ออก เดี๋ยวเราจะข้างบน
มีบัฟสองตัวจ้า
เฮ้ยนี่กูเห็นด้วยตาเนื้อเลย กูเห็นด้วยตาเนื้อเลยกูไม่ได้มโนด้วยกูเห็นด้วยตาเนื้อ เดี๋ยวนะ
อุ้ยตาเนื้อ เหลือเจ้าสัว
คุณเจนยานทิพย์ไหนเจ้าสัวอยู่ไหนมา
แหมไม่อยากขายเพื่อนเลย
ปิด
พี่มาโคไอ้สัตว์ปิดเลยมึง
ไม่ได้ขาย
มาโคคุยอะไรโดแม่ไม่เหลือเนี่ยมึงเห็นไหมปั๊บเนี่ย3-1กับคิวคิวมันก็เร็วเท่ากันเนี่ยเฮ้ยมันก็เถียงกันจังเลยชิบหายเนี่ยมึงดูมันเร็วเท่ากันไหมมันก็เร็วเท่ากันเนี่ย เนี่ย1 2 3 4เนี่ยมันก็เร็วเท่ากันเนี่ยเห็นไหมชิบหาย
ไม่เป็นไรเด็กมันโชว์โง่
ไอ้เหี้ย ปลุกควายควายตัวคุณแดกหญ้าทุกวันเลยยังไงชิบหาย
เด็ก
ตูด
ไประเบิดโอ้ยเหี้ยแล้วที่บอก สัตว์ เหลือ16โอ้ my god ไม่เอาแล้วเขากลัวเขาไม่ไปแล้วเขากลัว
โอ้โหไอ้เหี้ยไก่ยิงซีไฟกูไอ้สัส
โอ้ย
โอ้ใครโดนระเบิดเจ็บอะ
โดนระเบิดเอง
ดีนะกูไม่โดน
ยูกิมอบ
ซีนกู
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เหลือ9
ไอ้ลาบอย่างซ่า
ขอกดไลน์ก่อน
นี่นะฮะ
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
สามแยก
ให้ดู
ว่า
มันมีวิธียังไงฮะที่ว่ามันยิงแล้วมันเร็วเหมือนมาโคเลยนะ
จอหัก
คือมึงไม่ต้องเถียงหรอกว่าสับมือกับมาโคมาโคมันเร็วกว่าไม่ใช่ฮะมันสับมือมันก็เร็วเท่ากันแหละมันได้ความเร็วสูงสุดของตัวปืนอยู่
พี่ไบร์ทมุมมองพี่ไบร์ทเท่าไหร่อ่ะ
80ครับ80จากนี้จะตลอดไป ว้ายว้ายอย่าเพิ่งยิงกู เอ๊ะกำลังปาระเบิดไอ้สัตว์ตายไปดิเฮีย โอ้โหไม่ได้เลือดเหลือเต็มนะฮะ
ไม่เต็มอ่ะ
ห้องวางมาพี่ไบร์ท
ปัดกระยาวผมยิงหมดแม็กเลย
เลือดแบบซ่าเฮี้ยเหลือแค่นี้ไม่น่าวิ่งได้ น่าจะอาการแบบกระอักเลือดแล้ว
โทรศัพท์
เหลืออะไรพี่ทีมผมไม่รู้หรอก
เหลือหกโอ้ยนี่เหลือศูนย์เลยสัตว์ตัวเมื่อกี้นี้หมดหลอด
เราจะไม่ทำการขายเพื่อนนะคะ
ผมไม่อยากขายเพื่อนเลยว่ะพี่
หน้าห้องเขียว
ไม่อยากขายเพื่อนเลย
โอ้ยูเอไกลเลย โอ้แท่นี้
ในลาบจะสำเร็จ วิชายุทธจากการเจ้าตัวนี้ได้หรือไม่
เอา
ไอ้เฮ้ยบีเว้ยบีเว้ยสุดหล่อบี
สุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อ
ใช่ถ่าย
เอาไอ้เหี้ยวางวีเข้าเอก
ใช่ถ่ายมาบีบัก อย่าเชื่อคำพูดน้องยูกิ
อ๋อสุดหล่อสุดหล่อโอ้ยถ้ายิงโดนนะมึงเอ้ยมันยิงกำแพงข้างๆตัวเชี่ยหนึ่ง หนึ่งเอาซองมายัง
โยกผิวโยกผิว
ซองมายัง
ใส่หัวแรงเดี๋ยว
ไม่เป็นไร
ตาหน้าตาหน้า
ตาหน้าตาหน้าตาหน้า นี่นะ
หัวแรงไม่ได้
ว่ามันยิงยังไงนะที่ว่ามันยิงกันเร็วๆเนี่ยคือกดคลิกค้างครั้งเดียวแล้วก็สับปืน กดพอกระสุนออกปุ๊บกระสุนออกแล้วสับกระสุนออกแล้วสับยกตัวอย่างชม ปืนมันจะสายนะเนี่ยปืนมันจะสาย แต่อย่ากดเร็วเกินถ้ากดเร็วเกินจะเป็นอย่างนี้ฮะปืนจะไม่ออกกระสุนจะไม่ออกถ้ากดเร็วเกินเนี่ยฮะกระสุนจะไม่ออกให้กระสุนออกก่อนแล้วค่อยสับนะฮะเนี่ยฮะกระสุนออกแล้วค่อยสับถ้าสับ คือมันได้ความเร็วสูงสุดของตัวปืนอยู่แล้วมาโคมันก็ได้เท่านี้แหละ
โอ้ยพี่ดี
สับมือก็ได้เท่านี้แหละแต่คิวเนี่ยมันอาจจะช้าหน่อยไม่ถึงเสี้ยววินาทีหรอกซึ่งมันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะ
ไม่น่าเหลือเลย
ขอให้มันโดนเถอะ
พี่หัวแตกอ่ะ
โอ้ย
ไม่มีตัวข้างมานะ
ทำไม กำแพงล้วนว้ายว้ายขี้ไม่ได้ ใครวะโอเมก้า ยุกิ
เขาบอกว่าหลังมา
ยุกิจังบอกเลยไหมจ๊ะเอ้ยเขาบอกว่าหลังมาว่ะ
เปิดเลยไม่เอา
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
อู้เหลือ10
เขาบอกว่าหลังมาเพราะงั้นต้องหนีนะฮะแอบเลยอุ้ยไอ้ที่หนึ่งตาย
เอาไม่ตาย
นี่นะฮะตั้งสตินะฮะ
เหลือ7ครับ
รอดู
โอ้โห
เรียบร้อยนะฮะ
อุ้ยตกใจ
อุ้ยเฮียตกใจ <laughs> คำอุทานอุ้ยเฮีย ยุกิเราไปไปเอง ว้ายว้ายอย่าเพิ่งยิงกู เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่เฮีย
เอ๊ะ
เดี๋ยวขอแก้มือไม่โดนเลยขอตาเจียวไปก่อนเด้อ คนเฮีย
เพื่อนเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนเอไกเอไกเอไก
พี่ไบร์ท
เอไกชัวร์ยานทิพย์ตัวนี้เห็นเลยเห็นเลยเอไกเอบนเอไกเอบนนั่นไงแตกเลยยูกิจัง ยูกิจัง
พี่ ยูกิ พี่ยูกิจะเสร็จยังอ่ะจะจบยัง
เหลืออีก2 วิจะได้
ดูทางฝั่งเอาบังปินน่ะเลย สามแยกครับสามแยกเอาหวังยังไงเอาหวังเอาหวังยัดระเบิดนะบับ เออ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 
เหลาเลย
เราไม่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 เอ้ยโอ้ my god ล่วงไปเลยนะเฮ้ยทีนี้มัน
งงดิพี่แม็ก
มันกัดจึงดี
น้องเป็นการทีวี
นี่นะดูนะ โอ้ผมไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์กระสุนด้วยนะคือยิงอ่ะมันก็ได้แค่นี้แหละคือมันเร็วสุดแล้วเนี่ย
เต็มหน้าเลย
ยิงออกปุ๊บแล้วก็สับออกปุ๊บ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 สับแต่ข้อเสียของการยิงอย่างเงี้ยคือมันทำให้เราไม่สามารถ control ปืนได้อย่างใจทุกนัดนะ แล้วก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์ปลุกความเป็นควายตัวคุณนะกูเบื่อนะขี้เกียจจะอ่าน
แยกเขาแล้วพี่
เย็ดเป็ดผมเคยใช้ macro ผมรู้มันปาระเบิดไม่ได้โถ่ไอ้เหี้ยมึงก็ตั้งเมาส์ตัวใดตัวหนึ่งในเมาส์มึงอะเป็นเมาส์คลิกซ้ายก็ได้ไอ้เหี้ยมึงควักระเบิดมามึงก็กดเมาส์สี่คลิกซ้ายมึงก็ปาออกแล้วชิบหายมึงก็เถียงกันอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย macro ตั้งปาระเบิดไม่ได้ มึงเลิกกินยาพนายสัตว์ fuck แม่เจ็ด โดดโชว์ด้วย
กระโดดย้
โอ้ยเยอะจริง
ำหันพี่
เจ็บ เฮ้ยมีบั๊กมาแล้วพี่มีบั๊ก
เฮ้ยอยู่ยาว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 เสร็จโกเสร็จโกมามอบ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 ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
มาแล้วมาแล้วพี่
นี่
จบแล้ว
โอ้ my god
มาเปลี่ยนหัวสุดแล้วนึง
ให้หนึ่งเปลี่ยนกระสุนนะอันนี้คือผู้ต้องหานะโดนกล่าวหาว่าใช้ macro
ผู้ต้องหา
ผู้ต้องหา พี่หนึ่งใช้หัวกระสุนไงอยู่อ่ะ
มีคอมเมนต์นะบอกว่า มาโคก็บอกสิครับว่า macro ก็มาดูมัน
กูบอกแล้วมาโคมาโคจบจะได้ไม่ต้องเถียงกัน
แท้กาแฟทอง
มาโคก็แย่นะฮะ
มาโคไปคลุกข้าวให้พ่อมึงกินไอ้สัตว์แค่นี้ไม่ใช้
คุกข้าวคุกข้าว
มึงเอาไปคลุกข้าวให้พ่อมึงกินอะมาโคไอ้เหี้ย เอ็กเมาส์ด้วยไอ้สัตว์เอาไปโยนให้หมาแดก
ไว้ CMD ยศบังแล้ว
แต่ไอปอมันก็เล่นไม่ใช่หรอมาโคพี่
ใคร ปอไหนไอ้ปอมาเล่นอาร์คไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ผมมันเฟลอะพี่ผมตอนเล่นมันก็มาโค
มันเล่นอะไรมันเล่นอาร์คไม่ใช่เหรอ
ไม่มาถึงเวลาเล่นซองนะ
มัน ตอนเล่นซองพี่มันเล่นมาโค
มันยิงกันเองไอ้เหี้ยช่างมันเถอะมันไม่ได้ไปเล่นกับชาวบ้านเขาอันนั้นมันเล่นกันเองไง
มา ห้องว่างหนึ่งที่นะคะ
โอ้โหเห็นถึงความเท่าเทียมของทีม
ไม่ทันแล้วพี่
ไม่ทันแล้วแม่งเต็มอีกแล้ว
โอ้กลัวอะไรทีมผมมีบ้านทั้งสองตัวนะเฟย
ดูฝั่งนู้นนี่ไม่มีบ้างตัว
ใช่ใช่
อะไรเยอะ
ขี้โกงขี้โกงโกงจุงบีแล้วนึง นะจะบอกว่าพวกกูไม่ใช้มาโครให้แคนมันเสื่อมเสียหรอกส่วนมาโครใครใช้มาโครอยู่คิดว่าตัวเองมีปมด้อยไม่สามารถสู้คนอื่นเขาได้ก็ใช้ไปเถอะครับไม่มีใครว่าอะไรเวลาใครเขาถามไอ้เฮียไอ้เด็กเฮียมาโครมึงก็บอกเขาไปเลยครับขอโทษครับพี่ผมมีปมด้อยผมสู้คนอื่นเขาไม่ได้จริงๆ เอาเลยฮะมึงใช้มาโครไปเลยครับกูจะไม่ด่ามึงเพิ่มเลยนะฮะบอกขอโทษครับพี่ผมมีปมด้อยผมสู้เขาไม่ได้จริงๆนะ
มาเดี๋ยวสับให้ดูเลยสดๆนะครับสาม
มา
อยู่ไหน
มามาเนี่ยก็ได้เร็วสุดเข้าเนี้ยไม่ออกไม่ออกไม่ออก เนี่ยฮะคือมันมีวิธียิงง่ายๆก็คือแค่คุณกดคลิกค้างไปแล้วก็สับปืนแค่นี้เองนะกระสุนออกปุ๊บแล้วก็สับต่อเอาเยี่ยกระสุนไม่ออกเนี่ยออกสับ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 เนี่ยเองแค่นี้เองครับมันได้เร็วสุดเท่าที่ปืนมันทำได้แล้ว
พี่ไว้มีคนเจ็บ
ถึงคุณจะใช้มาโครมันก็ได้เร็วแค่นี้แหละมันก็ไม่เร็วไปกว่านี้แล้ว
สีไฟพี่เอง
อุ้ยเหลือ8
เหลือ
ไว้ไว้พวกพี่ไม่ได้ดิมมี่โดนบังเยอะหลบไปหลบไปไปเองไปเองโอ้ยสตาร์ทอสมันชื่อสตาร์ทอสเฮ้ยไหนวะอยู่ไหนวะ
นี่นั่งปิดทางแล้วนั่งปิดทางแล้วแล้วปิดทางแล้ว
แน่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 หลังมาเดี๋ยวหลังมาหลังมาแล้วหนาวหลังมาแล้วจะหนาวดิมี่หลังมาแล้วสามแยกดิมี่สามแยก
อะไรก็ดิมอยู่สามแยก
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เฮ้ยเหลือยาวเหลือยาวตัวหนึ่งเหลือยาวตัวหนึ่งเหลือยาวตัวหนึ่งไปยิงไปยิง
อะไร
Bomb defused.
อยากกินนม
ตะกี้ใครโดนซีไฟอ่ะมาใหม่ป่ะ
น่าจะซี
ไม่เหลือ8แล้ว
ตะกี้มันยังไม่ตายเลย
ไว้แม่งเกลียน
ผมว่ามันไม่ใช่เรื่อง
มารวมตัวอยู่ข้างบนแล้วก็มานั่งบังเลย
จังหวะยิงแวบอย่างเงี้ยผมก็ปึ๊บปึ๊บกระสุนออกปึ๊บแล้วก็กลับออกกลับอ้าวเนี่ยฮะเนี่ยง่ายๆแต่ให้เต็มก่อนเปิดฉากยิงนะมายาลาบยิงโชว์สิโยนี่ว้ายว้ายระเบิด
โอ้ยามี
ก็มารู้เรื่องเลยอ้าวระเบิดกูไปซะแล้ว
หนูจะตายแล้วหนูจะตายแล้วหนูจะตายแล้ว
อุ้ยมาเย้
ไม่ไหว
เฮ้ยยาวเหรอก็ของงอยาวเหรอได้ข่าวว่าข้าวเหรอ
โอ้ย
พี่แม็กกลับฐานแล้วพี่แม็กกลับเกิดแล้วกลับบ้านแล้ว
มึงอยู่ไหนมา
เจ็บหนักกับพี่แม็กอะ
เฮ้ยมันรอดไปได้ บ้าจริง ยูกิจังอยู่ข้างหลังคุณอะเอไกตัวหนึ่ง เอาเฮ้ยเฮียตกใจมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
มันวิ่งลมควันมา
เฮ้ยมันวิ่งผางควันมาเลยเหรอโอ้โห
มาแล้ว
ไม่อยากขายเพื่อนเลยว่าอยู่ยาว
โอเคครับไม่มีใครรู้เลย
เอาป๋ากด F ทำไม
ขายเพื่อนเลยว่าอยู่ยาว
โอ้โหป๋า
โคตรไม่อยากขาย
กำลังยิงอยู่กด F เฉย
นะ หนึ่งมาสับแข่งกันดิมาสับแข่งกันดิ เอาเดี๋ยวก่อนนะหายไปทางนู้นหายไปทางนู้นเดี๋ยวพอตอน40วินาทีแล้วยิงนะเอาให้หมดแม็กเลยนะ40วิแล้วยิงนะให้หมดแม็กนะแล้วดูดิใครหมดก่อน
ใครทำพี่นีมหนูน่ะ
3 2เฮ้ยใช้มาที่1วายผมนำแล้ว1นัด
หมดแล้ว
หมดแล้วเอ้ยเฮียนัดสุดท้ายไม่ออกไอ้ฝัดกลางมาสามแยก โอ้โห
โอ้ยซีเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
เฮ้ยมีบนเจ็บมีบน2ตัวเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยพี่บนหัวพี่หนึ่งบนหัว
บีบักบีบักบีบัก บีบัก
ไอซีน ลาบเด
ดูมายาลาบนะฮะ อยู่ยาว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  มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อมมันไม่กล้าหรอกมันตุ๊ด
ไม่อยากจะขายเพื่อนเลย
ขายมาขายมา
อยู่ท่านเอ
แล้วสามแยก
ไม่ใช่บีบักมั่ว
ไม่
บีบัก
ปาระเบิดมาแล้ว
บีบักเนี่ยบีบักก็มี คืออยากรู้จริงเลยซองมาโคกับซองสับมันต่างกันยังไงอยู่วะ
มันก็แค่มีโปรแกรมช่วยขึ้นมา
จริงๆสับมันก็เท่ากันน่ะ มานั่งดู
แต่ว่าซองมาโคมันโยกยิงง่ายกว่าป่ะพี่
มันยิงง่ายกว่ามันโยกได้อันนี้ใช่แต่ถ้าถามว่าความเร็วมันก็เท่ากันน่ะ เพียงแต่ว่าถ้าตอนยิงแล้วจังหวะคนที่สับสนแล้วต้องโยกด้วยมันก็เสียเปรียบนิดนึงแค่นั้นเอง
โอ๊ยเดี๋ยวพี่ไม่เอาด้วยแล้ว
ยาวแล้วตักหลุด
ดิมี่โมไม่มีหรอกยาว
ตัวพัง
นี่ไงตายไปแล้ว
ไอซีโดนไปแสดงว่ามีคนนึง
ระเบิดมาระเบิด
มีคนอะไรพี่ไบร์ทไม่มีหรอกพี่มโนเปล่า
ไม่มโนหนึ่งไปหายาวกูป่ะหนึ่ง
ไป
เฮ้ยระวังระวัง
วันนี้ขอเสนอ ไอ้เหี้ยตก โอ้โห
เจ็บเจ็บ
เจ็บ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 มึงจะหนีไปไหนมามอบกูนี่มา มีตัว
เวลาแจกก็แบบหลายไป
โอ้ยตองโดนไอ้กอขอโดนไอ้โดนไอ้เหี้ยหนึ่งโดนเหี้ยหนึ่งเท่าขี้ขวาขี้ขวาขี้ขวาตบมันนี่ตบมัน
หลังมา
เอาไอ้เหี้ยระเบิดตัวเองตายเฉยเลย โอ้ my god หายุกิจังนะเลือดเหลือ200นะฮะ
200
จังหวะนี้ยุกิจังจะพลิกเกมได้หรือไม่เลือดเหลือ200นะโอ้โห เป็นแม่ทัพแม่ทัพนะ
20 หลังพี่หลัง
ไอ้โดนนี่ไอ้แทงอีกทีนี่อีกทีไอ้เออ
กระจุบี
แล้วหลักอ้อ
ยักษ์เลยเดียว
เนี่ยผมเดินสับให้ดูเลยเนี่ย
แอะโอ้โหปลาได้งานหยาบมาก
ของอไว้วายไว้วาย
โอ้ยซีนเข้าสามแยกตาย
ซีนตายแล้ว
แล้วยูกิจังไปโดนระเบิดทำไมจ๊ะ
อันแน่แน่
เฮ้ยสามแยกมา
เอามันอ้า ช่วยหนูด้วย
ยี่ไม่ตายโอ้โห
นางมันโทรดูมาแล้ว
เดี๋ยวนะ
อุ้ย
กูมาโนแล้วนึง
มีบัก
โอ้ยรอดไปได้ไงวะบีบนเนี่ย
หลังเพื่อนหลังเพื่อน
เฮ้ยเทพหลัง ขอสักวินได้ไหม
ไม่อยากขายเพื่อนเลย
อยู่สามแยกไม่ขายเลย
แหม อู้นี่กูเป็นเป้านิ่งกันเนี่ย ยืนเฉยๆเลย นะถามว่าสับอะไรก็สับ QQ นะ QQ มันใกล้นิ้วดีคือเวลาเดินทางซ้ายเนี่ยก็สับอย่างเงี้ยเนี่ยกดไปก็ QQ Q
Q Q
เนี่ยแค่นี้เองเนี่ยแค่นี้ฮะเฉียงขึ้นเฉียงลงเหรอเนี่ยเฉียงขึ้นเฉียงลง
โรส
ได้นะ
อีก 2% ยศขึ้นแล้วอีก 2%
เดี๋ยวจะเปิดเอฟเฟกต์กระสุนให้ดูนะว่ายังไง
เย่ 26%
Q Q
Q Q
ซีนเล่นกี่รหัสวะซีน
สามรหัส
ปิ้ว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  ควบควบ
User left your channel.
นะจากยูกิเนี่ยตอนที่เข้าแคนรายใหม่ก็ปกติดีแหละ
พี่ไบร์ทจบยัง
แต่พออยู่ในแคนสักพักเท่านั้นแหละ
บ้า
ผิดปกติเลย
เป็นบ้าเลยนะฮะ
มาเหมือนในมิวเลยที่แรกมิวพี่เรียกมิวมิว
ค่ะ
ทีนี้มิว
ไล่สัตว์ เมื่อก่อนก็ขาดีหรอกเดี๋ยวนี้เหรอลายสัตว์
แต่พักบอกสัตว์เอ้ย
สัตว์เลยดิมี่ก็เหมือนกัน
สัตว์เอ้ย
ดิมี่ก็ทีแรกก็อุ้ยอุ้ย
ว้ายจบยังอ่ะ
เดี๋ยวนี้เหรอ
จบแล้ว
เหี้ย เมื่อก่อนนะมีว้ายมีอุ้ยมีตกใจมีเดี๋ยวนี้อุ้ยเหี้ย
จะได้ทำมาบ้างทีนึง สองที่เลยจะได้เข้ามา
ไม่อุ้ยไม่อุ้ยไม่มีอุ้ยเฮียเฮียเลย
เดี๋ยวเฮียเลย
โอ้ my god
เฮีย
กำลังกดตาชื่อ
คำอุทานแรกนะ
คนนึงคนนึง
เฮีย
ใครถือกล้วยหอมวะ
โอ้โห
เฮ้ยมันเป็น
กล้วยหอมไอ้นี่ไงไอ้ที่เข้ามาใหม่อ่ะ
นี่น่ารัก
เมื่อวานเนี่ย
เฮ้ยถูกทางแล้วถูกทางแล้วทีมมาถูกทางแล้วกดเลยกดเลยกดกดกด
เฮ้ยทีมถูกทางแล้วเฮ้ย
ผมว่าไม่ถูกมั้งพี่
ไม่ถูก
ทางแล้วจริง
ฝั่งนู้นนี่เหลืองอะไร
ฝั่งนู้นมีบ้างคนเดียวเอง
อ่ะมาหนึ่งมาสับแข่งกันใหม่
สตาทอส
สับยัดซองแข่งกันใหม่ดิ
ยัดซองนะ
ใครมีมาโควะใครมีมาโคเปิดมาโคมาลองวัดดูดิกูอยากรู้จริงๆเลยที่มันต่าง
ผมมี
กูมีแต่
เมี่ยงกับไอ้นี่เลยกระชับมิตร
มีเอ็กเมาส์
ไอซินไอซินไอซินไอเบส
แต่ข้อเสียนะเล่นมากๆปวดข้อมือมากเนี่ย
4230 4230
ข้อมือตรงเนี้ยเนี่ยแม่งปวดมาก
เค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 อันหนึ่งพี่อันหนึ่งใจเย็นใจเย็น
โอ้โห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 เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
หลุด
ก็รีบจังเลย
ทางไอ้สัตว์ทางบินไปดิเฮียไม่มีปัจจะในหมู่โจรตำรวจก็ไม่มีเออกูตายไป
ยืนยิงตรงนั้นเลย
พลาดแล้วคุณพลาดแล้ว
รีบวิ่งจังเลย
คุณพลาดแล้วมายืนยิงตรงนี้คุณพลาดแล้ว ไม่อยากขายแล้วนะจิมมี่อยู่ในห้องวาง
ไม่อยากขายเลยอยู่หมุนสอง
หมุนสองตัวตาย
ห้องไม้ทำไรอะห้องไม้
หมุนหมุนหมุนเดินมาเฮ้ยโดนหลังแล้วหมุนหมุนหมุนโอ้โหดิมี่ตัดสินใจดีนะฮะไม่ยิงด้วยนะฮะปล่อยให้ผ่านไปก่อนนะฮะ
เสียงมีด
จังหวะมายาล่านะดูมายาล่ากันนะผู้ต้องหาโดนกล่าวหา เออสะบัดมาไวมากนะฮะดิเจ้าเรียบร้อยตายฮะ เฮ้ยพวกคุณอ่ะพวกคุณอย่าเพิ่งฉวยโอกาสตอนนี้ผมจะเทสปืนได้ไหมเนี่ย
ไปมานี่ไหมมุมนี้ไหมมามุมนี้มุมนี้
ใช่
มุมนี้เห็นแน่นอน
มา
เออ
เอาตอน45 45 45 45หมดแม็กนะ45หมดแม็กนะ
เออ
มึงจะมาขวางกูทำเหี้ยอะไรไอ้เจ๊เกี้ย
เออดิเออ
เฮ้ย ชิบหายกูยิงไม่ออกสองนัด
หลุดอีกแล้วอ่ะ
โอ้พลาดแล้วหนึ่ง
โอ้พี่แม็กเจ็บอ่ะ
เฮ้ยเฮียกูยิงไม่ออกไอ้ปัดกูพลาดเอาใหม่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 เขาใหม่เขาใหม่เขาใหม่
มาแล้วมาหมดแล้ว
เอาไปแล้วเหรอเดี๋ยวไปยิงกันยิงกันยิงกัน
เอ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  พี่แม็กก็ของอเจ็บอ่ะ
กูรอดรอดรอด
พี่หนึ่งชูชู พี่หนึ่งวิ่งพี่หนึ่งวิ่ง
อุ้ย
วิ่งแล้ววิ่งวิ่ง
หน้าร้านหนึ่ง
เฮ้ย เอพอยเอพอย
ไปเร็
วพี่หนึ่งไปแล้วพี่หนึ่งไปแล้ว
หนึ่งแล้ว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  เอาได้กูเลยเอาได้กูเลยกูเอ๊ะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ต้องแข่งกันแล้ว
ไม่โดนเลย
เก็บไม่หมดทางกูนะคะ
รอด
เกือบแล้ว
ไปตั้งนี้ไปตั้งนี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เก็บไม่หมดทางกูนะคะ
เก็บไม่หมดห้ามกู้นะแต่ว่าบางทีก็กู้ได้นะดูจังหวะด้วย โอ้โหโดนแล้วหมุนหมุนหมุนเว้ยหมุนเว้ยหมุนเว้ย ยูกิจังยูกิจังทำไมคุณหน้าหมุนตรงนั้นน่ะ
อ๋อหนูนั่งรอประธานอยู่
นะ หน้าบ้านแล้วเหรอ
ซอยหนึ่งตัว
ไปหนึ่งหนึ่ง ฮะ
ไฟไม่เห็นเหรอว่าเนี่ยอะไร
อะไรนะ
เนี่ยอะไร
ไปหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวสามแยกสามแยกสามแยกบ้านบ้านบ้านเกิดบ้านเกิดบ้าน
วาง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 
โอ้ยในกอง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 
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
จบรอบนี้ก่อน
หลัง
อ๋อลงควันโอ้ยูกิจังบินยูกิจังบินเลยค่ะ
เอา
You can believe you can fly.
ยูกิ believe you can fly.
สายการบินยูกิอะไร
สายการบินยูกิแอร์ไลน์ สายการบินยูกิแอร์ไลน์
เที่ยวบินที่ YK 900
โอเคสุด
ผู้โดยสารทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่สายการบินยูกิแอร์ไลน์นะคะ
เย้โด มีคอมเรเจอร์ด้วยเป็ด
สายการบินเที่ยวที่
โอ้ยห้องใหญ่
UK
ไอ้โอ้ไอ้กาแฟ
187
ไอ้กระเบน ไอ้กระเบน
เอากาแฟ
กาแฟไหนเดี๋ยวกูไปคิวให้ มันต้องอ่านนะ
พี่ไบร์ทห้อง
ยาวพี่
เอ้ยกาแฟทำอะไรยาวอ่ะ
โอ้อยู่บ้าน
ผมไม่อยากขายเพื่อนเลยกาแฟโยเกิร์ตพี่อ่ะ
นั่นแหละโอ้โหเกิดแล้ว
โอ้ยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดน
พี่ไบร์ทมุมมองมันทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นปะ
ไม่มันก็วิ่งเท่าเดิมอ่ะ
มโนมโน
มโนมโนอย่ามโนอย่ามโนคือแบบ ไอ้ที่แบบสับซองสดแม่งก็บอกว่ามาโคคือแบบพวกมึงอย่ามโนได้ป่ะ
อย่ามโนอย่ามโน
อย่ามโนอย่ามโน อย่ามาพวกพัวตบพัวตบพัวเจ้าสัวอยู่ไหนเออเจ้าสัวอยู่บ้านดูแล้วดูแล้วดูแล้วได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วเอาไงดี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 จะทุบมันดีไหมเจ้าซองหัวมันดีไหมจะตีมันดีไหมเอาซองหัวมันดีไหมดีไหมเนาะว้ายมันปาระเบิด ว้ายอยู่กี่จังขี้บาด เฮ้ยรีบปิดเกมนี้รีบปิดเกมนี้ไอเตอร์จะกลับบ้านแล้ว ไอเตอร์จะกลับบ้านแล้ว
บังมือ
เนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะ ไม่มันจะไม่เร็ว ถามว่าสับ3-1ได้มันก็ได้นะ อ้าวไม่ออก เนี่ยเท่ากันไหมเท่ากัน ความเร็วเท่ากันหมดเลย
อ้าว
Q กดค้าง3-1เท่ากัน
หมุนแจกหมุนแจก ลมควัน
สีลอยเลย
ดิมี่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 ตายแล้วดิมี่แย่แล้วดิมี่แย่แล้ว
เฮ้ย
พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทที่วางที่วาง
โอ้โหไม่แตกไม่แตกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ้าว
อ้าวทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรคุณทำอะไร คุณทำอะไรคุณทำอะไร
บ้านอยู่บ้านอ่ะ
ดูแล้วดูแล้วดูแล้วไปหน่อย โอ้ยเฮียแป๊บนึงเพิ่งยิงกู ใครก็ได้รับลูกปืนแทนหน่อยออกไม่ได้เดี๋ยวเจ็บ
เอาปาระเบิดติด
ชื่อมารับลูกปืนแทนหนูหน่อย มาละเออ
จะโทร200 เมตรสักหน่อย
ฮ่าโชว์ก่อนโชว์ก่อน
ได้แล้วก็บินแอร์ไลน์บินไปแล้ว
ดันดันมาดิดันมาดิ ไม่ได้แล้ว
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยไม่ตายเชยหมุนหน้าหมุนหน้าหมุนหน้าหมุนเจ็บมากหน้าหมุนเจ็บมากอ่ะดูคู่กรณีกันบ้างนะฮะ นึกก่อนเรียบร้อยคู่กรณีตายห่าก่อนเลยไม่ทันทำไมเหี้ยอะไรเลย เหี้ยเราเลือกเลยนะ
อยู่ต่ำน้อยต่ำน้อยต่ำน้อย
ไหนไหน ตำน้อยฮะ ตำน้อยตำน้อย
มันวิ่งตามอยู่เนี่ยมันวิ่งตามอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย
ไอ้เก้แม่งรีบวางไปไหนวะ
โอ้โหไม่อยากขายเพื่อนเลยเพื่อนอยู่หมุน
หมุนหมุนหมุน ขายเพื่อนกันที่เอาแล้วดิมี่โดนแล้วดิมี่ขี้เวลา ดิมี่โดนมีดตบ
โดนน้ำแชะ
แชะแล้วถ้าโดนตบไปทีจะไงจ้าแชะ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 หรือเปล่าจ้า
ไม่อื่นวะเดี๋ยวนี้อะไรวะ
โอ้โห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 กูเฟียวถังเฮ้ยขวัญเลยขวัญมา เอาแล้ว
พี่ห้องรบเข้ามาแล้วห้องรบเจ็บ
เราให้มันโดดมา มาเลยจ้ามาเลยจ้า10 นัดรอต้อนรับอยู่ โอ้โหเจ็บไหมจ้าว้ายบินเลยค่ะ โอ้ยคักเจ็ด
เออพี่แม็กดูด้วยว่าใคร
ยัดก่อนยัดก่อน ยัด
ฮะ
หนึ่งก็หนึ่งใจเย็นเออสวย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 
วางดิวางดิ
วางดิวางดิวางดิ
ทำอะไรวะเนี่ยที่มาทำอะไร
อะไรนะพี่
ขายเพื่อนครับอยู่บ้านหมดเลยครับ
อยู่บ้านหมดเลยครับกำลังไปห้องใหญ่ห้องใหญ่
เออ
เข้าห้องรบแล้ว
เฮ้ยไม่ตายโอ้
เออ
ไม่มาคุณแม็ก
ตัวนี่เออจบแล้ว
จบแล้ว
โอเคคลิปนี้ขอลำลาเพียงเท่านี้ไปส่งเตอร์แป๊บเดี๋ยวมา